เด็กมันห้าวทำผีตาลุกวาว จ้องพรากจากพาเลซปีหน้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวกำลังวางแผนคว้าตัวอดัมวอร์ตัน มิดฟิลด์ดาวรุ่งของคริสตัลพาเลซมาร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้นะครับ หลังจากโชว์ฟอร์มโดดเด่นจนกลายเป็นหนึ่งในกองกลางอังกฤษที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีก รายงานจาก ที เอ็น ที Sport นะครับระบุว่ายูไนเต็ดพร้อมยื่นข้อเสนอราว หกสิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวอดัมวอร์ตันมาแทนที่คาเซมิโร่ที่อาจอำลาทีม รวมถึงเพื่อเป็นตัวตายตัวแทนคอบบี้ไมนูที่ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรใหญ่ในยุโรปเช่นกัน อย่างไรก็ตามครับ แหล่งข่าวจากคริสตัลพาเลซยืนยันว่าสโมสรไม่มีแรงกดดันที่จะต้องขายดาวรุ่งรายนี้ออกไป เนื่องจากวอร์ตันครับยังมีสัญญาระยะยาวในถิ่นเซลเฮิร์สพาร์คนอกจากนี้ครับวอร์ตันยังเป็น key man สำคัญของทีมในโครงการระยะยาวของผู้จัดการทีม ทำให้ค่าตัวของเขาอาจพุ่งสูงถึง แปดสิบ ล้านปอนด์